ดีไอ้น้องพบกับผมเฟอร์โนไลท์พบกับพี่อีกแล้วนะไอ้น้องเฟอร์โนไลท์วันนี้เรามาอยู่ในเกม Through the Woods part ที่สี่แล้วมั้งเนี่ยสี่หรือห้าก็ไม่รู้นะ
Sounds like a cliche,
อ่าโอเค
but I thought monsters were just in books and movies, in our dreams. But on the island, there were monsters everywhere. That blind creature, it almost killed me. The horrific thing in the cave. And Eric had taken my son. I wanted to hurt them all. I wanted to just... I wanted them to be scared. Does that make me a monster too?
ก็จากบทสนทนาเมื่อกี้นะตัวเอกเราก็บ่นว่าฉันคิดว่าพวกปีศาจที่ฉันเจอมันมีแค่ในหนังสือเท่านั้นไม่นึกว่าไม่นึกเลยว่ามันจะมีอยู่จริงและฉันก็อยากจะทำลายพวกมันทั้งหมดเลยนึกเลยนึกว่าฉันเป็นปีศาจแบบเดียวกับพวกมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะตัวเอกเราก็บ่นไปคราวที่แล้วเราเจอไอ้หมาป่าใช่ไหมแม่งตกใจชิบเป่งเลยไอ้หมาป่าเราต้องเอาไฟส่องมันนะโอ้ยเกมกระตุกป่าเงียบมากเลยไม่รู้ว่าพ้นจากเขตไอ้มนุษย์หมาป่าหรือยังเนี่ยเฮ้ยเจออีกแล้วไอ้มนุษย์หมาป่ารีบไปดีกว่าเราคงไม่อยากถูกมันจับกินอีกนะแล้วเกมกระตุกอะไรเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะมอน monster หรือผีที่เราเจอในเกมนี้มันเป็นผีในตำนานนอร์สทั้งหมดเลยนะรวมถึงปีศาจด้วยอ่ะโอ้ยอย่ากระตุกเซ่จะกระตุกอะไรนักหนาฮึรีบวิ่งมาอย่างเร็วเลยแชะแดะอย่านะเว้ยมีไฟฉายนะเว้ยเดี๋ยวไล่คาถาก่อน Expecto Patronum โอ้ยเกมกระตุกมากเลยเออเราต้องไปไหนวะตรงนี้มีบ้านนะเป็นบ้านที่พังอ่าดูเหมือนว่าจะมีประตูนะเป็นทางให้เราเข้ามาสำรวจตรงนี้ไปไม่ได้นะติดเหวคือ part ที่แล้วมีน้องคุณบอกว่าภาพเกมมันมืดนะก็เดี๋ยว part part นี้ผมน่าจะเดี๋ยว part หลังๆผมน่าจะลองปรับตัวเกมให้มันสว่างขึ้นนะปรับหมายถึงปรับในโปรแกรมตัดต่อนะไม่รู้ว่าตัวเกมมันปรับให้สว่างได้ไหมอ่ะคือระบบ setting ของเกมนี้มันค่อนข้างยากนิดหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่ามันต้อง setting อะไรยังไงบ้าง พบกับมนุษย์ที่ผูกคอตาย แห้งเลย เต็มเลยครับ คนผูกคอตาย ตรงนี้จะมีศพ
Dead lay restlessly there, forgotten by everyone. When my father died,
ตรงนี้มี โครงกระดูกด้วย
we buried him and we mourned him. I told Espen he was in a better place and to remember his grandfather as he was before he got sick. Who was mourning these people? Where were they remembered fondly? It seemed like the people on the island had been fighting to hold on for so long, then just let go. But I wasn't ready to let go. I wasn't ready to let Espen become a memory.
ทำไมเกมกระตุกจังเลยอ่ะ มันน่าจะโหลดแมปแน่เลย โหลดฉาก ก็จากบทสนทนาเมื่อกี้นะ ตัวเอก เราก็บอกว่าพ่อของเราเคยตาย ฝังไว้ที่หลุมศพและเราก็ไปเยี่ยม เราก็ไปแสดงความเศร้าโศกเสียใจให้กับพ่อ ก็แต่ว่าคน คนที่ผูกคอตายอะไรประมาณเนี้ย ที่ ที่เราเจอมานะ เขาบอกว่า เห็นบอกว่า เออ เป็นผู้คนที่ยอมแพ้ ผู้ที่คน ผู้คนที่ต่อสู้ดิ้นรนตั้งนานสุด แต่สุดท้ายยอมแพ้ แต่ไม่ใช่กับฉัน ฉันจะยัง ฉันจะไม่ยอมแพ้ อะไรว่าได้ achievement อะไรด้วย เฮ้ย ใครวะ แม่มดเหรอ เชี่ยตกใจ เมื่อกี้มันเป็น achievement หน้าตาเหมือนผีเลยอะ อีนี่หรือเปล่าเนี่ย ดีแล้วที่เราเข้าไปหามันไม่ได้อะ พูดไม่ทันขาดคำแม่งมาอีกแล้ว monster ผีเผลอ ใครจะไปคิดว่าตัวเกมอย่างนี้แม่งจะเป็น เอ่อ เกม ฮอลล่อระทึกขวัญไปซะละ ก็ตัวเอกเราก็บ่นว่าฉันจะไม่มีวันยอมแพ้ ฉันจะหาลูกฉันให้เจออะไรประมาณนี้นะ
What's that sound?
เสียง ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เสียงอะไรวะ ไม่รู้อะ เข้าถ้ำละ ตรงนี้มีถ้ำไปได้ เดี๋ยวสำรวจก่อน เพิ่งสังเกตนะว่าแจ็คเก็ตของเรามันมีเสื้อลูกเราโผล่แลบมาอีกแล้วนะ <laughs> โอ้ยโอ้ย ปรับเป็น ปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ แล้วนะ ทำไมยังกระตุกอีกล่ะ แมปมันอลังการหรือยังไงฮึ
Looks dangerous.
อะไรวะ Light Danger ความอันตรายเหรอ อะไรอันตราย มีอันตรายข้างหน้าเหรอ เจอตัวอะไรก็ได้อะไม่เอาไอ้หมาอีกแล้วกันเกลียดมากเลย ไม่เอายักษ์ด้วยขอแหละ อย่าให้เจอยักษ์อีกเลยเอาเป็นปีศาจที่มันแบบไม่ทำอะไรเราเลยแค่เดินมาแบบ เดินมาหลอกเราแค่เนี้ยพอได้ไหม ได้ยินเสียงอะ เสียงอะไรวะ พระจันทร์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะเป็นพระจันทร์ที่เหมือนกับถูกอุกกาบาตชนอะ ตัวเกมเงียบมากเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ลูกตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูกตาลูกตายักษ์มันคือตัวอะไรวะ โอ้มันเป็นปีศาจอะไรไม่รู้อะตัวใหญ่มากเลยอะ ปีศาจภูเขาวะเนี่ย ดูดิมันมองเราด้วย เฮ้ยไปดีกว่าน่ากลัว อย่าทำอะไรฉันเลยนะอย่ากินฉันฉันแค่มาหาลูกฉันน่ะ แล้วฉันก็จะกลับบ้าน เฮ้ยยักษ์ โอ้โหสองตัวเลยเหรออ้าวไอตัวนั้น อ้าวไอตัวนั้นจับไอตัวนั้นโยนทิ้งไปเลยครับ เจอยักษ์ว่ะทุกคน โอ้ดูเหมือนว่าตัวใหญ่กว่าไอตัวที่แล้วอีกอะ
Who
โอ้
built these?
ฉันฉันเจอโทข้างหน้าฉันควรจะเงียบไว้ ทำไมมันไม่เดินไปอ่ะ เออเดินไปสิ มันบั๊กปะวะ หรือว่ามันจะเดินมาตรงนี้ มันไม่เดินอ่ะทำไมมันยืนตรงนี้วะ เฮ้ย มันเดินมาว่ะ โอเค ไม่อยู่แล้ววิ่งแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งเร็วเจ๊เดี๋ยวจะถูกจับแดกอีก ไม่เอาแดกอีกแล้วนะ ไม่อยากโดนแดกอีกแล้ว กลัวแล้วค่ะ โอ้ยกระตุกแรงหนาเนี่ย ไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะ ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ โอเคมีเสียงมีเสียงเพลงตึงตึงตึงเบาๆอ่ะ ตึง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 เหมือนเป็นเสียงเหมือนเป็นเสียง sound effect เอ้ย sound effect แห่งความหวังอะไรประมาณน่ะ โอเคตรงนี้น่าจะเป็นจุด save มั้ง ลูกเอ้ย แม่ตามหาเจ้ามาทุกวัน ไม่เจอเจ้าสักที เดินตั้งแต่เช้าจนมืด แม่ได้เจอเจ้าไหม มีเสียงเพลงนะเป็นเสียงเพลงดูแบบน่าจะปลอดภัยแล้วมั้งนะ ตึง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  ตึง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  ทำเพลงตามมันไปนะ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าตัวละครเราอ่ะหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะจำได้ไหมใน part แรกอ่ะคือเรากระโดดน้ำมาใช่ไหม กระโดดน้ำว่ายตามไอ้คนที่ลักพาลูกเราแล้วมันก็มีหมอกอะไร มาบังเรานะแต่สุดท้ายเราก็ตามลูกเราไม่ทัน ซึ่งผมเดาว่าตัวละครเราอ่ะน่าจะหลุดมาจากโลกแห่งความเป็นจริงมันมาอยู่ในโลก โอ้ยกระตุกกระตุกมาอยู่ในโลกอะไรสักอย่างอ่ะผมเดานะ ในโลกที่มีแต่ปีศาจแล้วก็ monster อ่ะเป็นโลกไวกิ้งหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยกระตุก คือการ์ดจอผมก็ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นไงกลางๆอ่ะ โอเคตรงนี้มีประตูนะอ้าวจบแล้วเหรอ อ้าวจบแล้วครับปลดล็อก achievement ด้วย Angel Man J โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะขย้ำไลค์ขย้ำซับและขย้ำแชร์กับช anel ของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ แปลผิดแปลถูกตรงไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ได้ภาษาอังกฤษนี่ผมได้ได้แรง C เลย <laughs> ถ้าเป็นอังกฤษก็คือจะได้แรง C คือได้ประมาณเกรดสองเกรดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันที่ผมแปลเนื้อเรื่องหรืออะไรอาจอาจจะไม่ครบ อาจจะไม่ครบเออในแต่ละส่วนนะก็ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมอ่านดูคอมเมนต์เลยนะ เพราะตอนนี้ผู้ติดตามยังไม่มีเลยนะ <laughs> ล้อเล่นก็มีแล้วนะ แต่ก็อยากได้แบบมากขึ้นมากขึ้นนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ เอ้ย เราบอกไว้เลยว่าก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขและรอยยิ้มในการดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย